สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว MR. Kai ทุกคนครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆ คนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนนะครับ วันนี้ผมเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าติดสติกเกอร์นะฮะของ สมุดจักรวาลหุ่นยนต์ซุปเปอร์เซนไตไปนะครับผมก็คือติดสติกเกอร์เนี่ยทั้งหมด1กล่องนี้นะครับ ก็คืออันนี้เลยนะฮะนี่คือผมติดไปแล้วนะครับ1กล่องอันนี้คือผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าติดไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ใน1กล่องเนี่ยสติกเกอร์ของเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ใบนะครับ กล่องขนมเนี่ยในกล่องเนี้ย มันมีทั้งหมด12กล่องนะฮะ12ใบคูณ12กล่องเนี่ยมันก็จะเป็น144ใบนะครับ ก็มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันต้องมีใบที่ซ้ำอยู่แล้วนะครับ ใน1กล่องนะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับว่าใน1กล่องเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเปิดในสมุดเนี่ยว่า สติกเกอร์1กล่องเนี่ย มันจะติด ครบ ที่เป็นรูปจิ๊กซอว์ครบเนี่ยทุกกระบวนการหรือเปล่านะครับ ก็ ลองมานับกันดูนะครับอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 14 25 26 27 ใบนะครับผมใน1กล่องใหญ่เนี่ยมันมีซ้ำทั้งหมด27ใบนะฮะแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าที่มันซ้ำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ซ้ำแบบว่า ใน1กล่องมีซ้ำทั้งหมด27ใบไม่ใช่นะฮะอาจจะมีเยอะกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่า ดวงเราแหละว่ามันจะได้แบบซ้ำเยอะซ้ำน้อยนะครับผม แล้วก็ในกล่องใหญ่เนี่ยนะฮะในกล่องใหญ่อันนี้ของเราเนี่ย ที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะแถมเป็น โปสเตอร์มาด้วยนะครับโปสเตอร์อันนี้ ใช่ไหมวะน่าจะใช่แหละมั้ง นี่นะครับโปสเตอร์อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าวะมันแถมไว้เล่ม TV Magazine หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะผมเอามารวมกันนะผมก็ลืมแหละแต่ว่าเราได้อันนี้แล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยเราเล่ม362ของ TV Magazine เนี่ยก็ได้อีกนะฮะเดี๋ยวเอามาโชว์ให้อีกทีหลังนะฮะ นะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมเราก็มาดูกันเลยว่า ในภายในกล่องเนี้ยเราจะติดสติกเกอร์เนี่ยครบไปกี่ขบวนการแล้วครับผม อันนี้คือก็เป็นสมุดของเรานะครับที่ทำการ ซื้อมานะครับผมแล้วก็แปะนะครับก็สมุดก็ค่อนข้างเงาแล้วก็สวยมากนะครับนี่เลย คิราเมจินนะครับเป็นขบวนการที่ครบรอบ เป็นขบวนการที่44ของขบวนการเซนไตนั่นเองนะฮะอันนี้คือต้องขอโทษทีนะผมจำชื่อของ หุ่นยนต์สองขบวนการนี้ไม่ได้นะครับผมต้องดูในเล่มนะว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับผม เปิดมาหน้าแรกเลยนะฮะก็ไม่มีอะไรครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็รีวิวอีกรอบหนึ่งครับจากที่เคยรีวิวไปแล้วนะฮะรอบแรกนะฮะอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับถ้าวันนี้ทุกคนเข้ามาดูในเห็นชัดแล้วนะครับว่าในหนังสือเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับการแลกฟรีอะไรของเขานะฮะ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเรื่องราวความเป็นมาของเหล่านักสู้5สีและหุ่นรบนะครับผม อันนี้ก็เป็นกระบวนการคิราเมเจอร์นะครับผม เปิดมาหน้าแรกเนี่ยเราก็จะเจอนี่เลยครับ มันมีชื่อยานว่า วาริมลูนนะครับผมอันนี้คือจะเป็นยานรบหลักของขบวนการโกเรนเจอร์นะครับผมอันนี้มันก็จะเป็น ข้อมูลนะครับที่เขาเขียนมาให้นะครับผมนี่นะฮะก็เจอหน้าแรกเนี่ยก็ติดครบไปแล้วนะฮะ อันนี้โกเรนเจอร์ยังติดไม่ครบนะฮะ ส่วนอีกขบวนการหนึ่งที่ติดครบนะฮะในกล่องแรกเนี่ยก็คือนี่เลยครับขบวนการแจ็คเกอร์เดนเงกินะครับผมเป็นขบวนการที่2นะครับของซุปเปอร์เซนไตนะฮะ นี่ติดครบ แต่ว่าไม่มีอย่างหนึ่งคือน่าเสียดายมากนะฮะเนี่ยที่มันเป็นแสงวิบๆเนี่ยแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นแบบว่าธรรมดานะครับผมอันเนี้ย ก็ต้องรอลุ้นกันว่าไอ้ที่ซ้ำเนี่ยมันจะมีซ้ำ แบบเดียวกันหรือเปล่านะถ้ามีซ้ำแบบเดียวกันแล้วเป็นวิงเนี่ยก็ติดซ้ำได้อย่างแจ็คเกอร์เนี่ยก็คือที่จริงอ่ะมันจะมีวิงข้างเดียวอีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นแบบธรรมดานะฮะแต่ว่าพอเปิดซ้ำมาเนี่ยมันมีวิงเนี่ยฮะก็เลยแบบติดทับไปได้นะฮะมันก็เลยเป็นวิงเสมอกันนะครับผม มาดูหน้าต่อมานะครับอันนี้ก็ยังติดไม่ครบนะครับ แล้วก็นี่เลยที่ติดครบนะฮะนั่นคือขบวนการ ก๊อกเกิลไฟนะครับผมตอนแรกก็งงๆว่าเฮ้ยมันชื่อว่าโกกุนไฟหรือเปล่าแต่พอมาอ่านเนี่ยเขาก็บอกว่า ขบวนการนี้เป็นขบวนการอันยิ่งใหญ่ก๊อกเกิลไฟนะฮะและซึ่งเขามีวงเล็บมาว่าหรือที่เรานิยามออกเสียงกันว่าโกกุนไฟนะครับเป็นขบวนการระดับที่6นะฮะก็ มันเป็นการเรียกชื่อของคนญี่ปุ่นหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมมาดูหน้าต่อมาครับผม นี่เลย อันนี้คือแบบติดครบ2เรื่องเลยนะแต่เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนะฮะนั่นก็คือ หุ่นยนต์ของ ไดนาโรโบนะครับผมเป็นหุ่นยนต์ของกระบวนการไดนาแมนนะครับผมนี่เลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมนี่เลยนี่ก็มีแบบสีวิงครึ่งหนึ่งนะ ก็คือหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า ไบโอโรโบนะครับผมเป็นหุ่นยนต์ของกระบวนการไบโอแมนนั่นเองนะฮะ ส่วนหน้านี้เนี่ยก็ยังติดไม่ครบนะครับผม เปิดมาหน้านี้ก็ยังติดไม่ครบนะ นี่ครับครบแล้วนั่นคือกระบวนการเทอร์โบเรนเจอร์นะครับผมที่ฉายในปี 1989 นะฮะ ซึ่งเป็นกระบวนการซุปเปอร์เซนไตเนี่ยลำดับที่ 13 นั่นเองนะฮะ แล้วก็หุ่นยนต์นะครับอันนี้เป็นหุ่นยนต์ของ ขบวนการไฟแมนนะครับที่มีชื่อว่าไฟโรโบนะครับผมที่ได้สติ๊กเกอร์ครบแล้วนะครับ ต่อมาหน้านี้ยังไม่ครบนะครับผมนี่ ยังไม่ครบนะฮะ เปิดหน้าต่อไป นี่ครับผมขบวนการ รถซิ่งขาเรนเจอร์นะครับผมเป็นขบวนการซุปเปอร์เซนไตระดับที่ 20 นะฮะ ออกอากาศครั้งแรกเนี่ยในปี 1996 นะครับ ก็ 26 ปีแล้วเนาะ แล้วก็นี่ครับ หุ่นยนต์ RV Robo นะครับผมเป็นหุ่นยนต์หลักของขบวนการขาเรนเจอร์นะครับ ส่วนหน้านี้ก็ยังไม่ครบนะเปิดมา นี่ครับ ครบแล้วนั่นคือกระบวนการ โกโก้ไฟนะครับผมที่ฉายในปี 1999 นะครับผมเป็นกระบวนการซุปเปอร์เซนไตลำดับที่ 23 นะ แล้วก็นี่เลยครับหุ่นยนต์นะครับ ที่มีชื่อว่า Victory Robo นะครับผมคือเป็นหุ่นยนต์หลักนะครับของกระบวนการโกโก้ไฟนะฮะ แล้วก็หน้าถัดมานี่ที่ครบแล้วนะฮะนั่นก็คือ ขบวนการ Hurricane Ger นะครับที่ฉายในปี 2002 นะครับเป็นขบวนการลำดับที่ 26 นั่นเอง เปิดหน้าต่อไปนะครับผมนี่ ขบวนการ อาบะเรนเจอร์นะครับผมที่ติดครบแล้วก็นี่เลยครับผมขบวนการมาจิเรนเจอร์ หุ่นรบมาจิคิงนะครับผมแล้วก็ขบวนการที่ครบรอบ 30 ปีโบเคนเจอร์นะครับผมที่ติดครบแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ครบนะ อีกขาดอีก ใบหนึ่ง ยังไม่ครบยังไม่ครบ นี่ครับผมนี่ครบแล้วนี่เป็นหุ่นยนต์นะครับที่มีชื่อว่าแพทไคเซอร์นะครับผมเป็นหุ่นยนต์ของขบวนการแพทเรนเจอร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วฮะที่เราติดกันใน1กล่องนะฮะก็คือหุ่นยนต์เกตฟูฟินิกนะครับเป็นหุ่นยนต์ของขบวนการคิราเมเจอร์นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ หน้าต่อมานี่ก็จะเป็นรูปนะครับของขบวนการที่ครบรอบครบรอบ35 ปีนะครับก็คือโกไคเจอร์ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับจบโปรเจกต์จักรวาลหุ่นยนต์ซุปเปอร์เซนไต พบกันใหม่โปรเจกต์หน้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสถานที่แลกรางวัลและวิธีการแลกรางวัลนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คือมันหมดไปหรือยังนะครับผมแต่ก็ถ้าใคร มีเนี่ยก็เอามาให้ผมเนี่ยดูกันบ้างก็ได้นะครับว่า เอ้ยคุณแปะไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมอันนี้คือผม แค่แปะไปแค่กล่องแรกนะครับผมนี่เลย นี่คือจะรีวิวกล่องนะฮะผมทั้งหมดนะช็อกโกบอล นี่ครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เพื่อคนดูเฉยๆเลยครับว่าเฮ้ย ติดสติ๊กเกอร์ครบแล้ว1กล่องเนี่ย มันจะติดครบเนี่ยได้กี่กระบวนการนะครับผมมันก็ พออยู่ได้เนี่ยนี่1 2นะฮะก็ประมาณนี้ฮะก็ ต้องดูต่อไปนะครับก็1กล่องเนี่ยอาจจะครบหมดเลยก็ได้นะหมายถึง1กล่องใหญ่นะหรืออาจจะแบบ เหลือสักประมาณใบ2ใบก็ได้นะผมเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูใหม่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ